กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมนิสิตเภสัชศาสตร์ธัญชนก วัตถาภรณ์ศิริ จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจะมาพูดถึงการพัฒนาวิธีวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครีเอติน โดยวิธี Near Infrared Spectroscopy ครับผม เริ่มด้วยที่มาและความสำคัญนะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพในการร่างในการออกกำลังกาย และก็การเสริมสร้างกล้ามเนื้อนับเป็นเป้าหมายที่สำคัญของการของผู้ที่ออกกำลังกายและที่เป็นนักกีฬานะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสริมสร้างความแข็งแรง และความต้านทานของกล้ามเนื้อครับผม จึงได้มีการใช้อาหารเสริมมาหลายชนิดนะครับ เพื่อช่วยในการบรรลุเป้าหมายดังกล่าวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารเสริมตัวหนึ่งนะครับ ที่มีการศึกษาอย่างแพร่หลาย แล้วก็มีความนิยมนะครับ นั่นก็คือครีเอตินนั่นเองครับ โดยครีเอตินนะครับ จะเป็นสารที่ร่างกายสามารถสร้างเองได้ แล้วก็สามารถรับในรูปของอาหารเสริมได้เช่นกันนะครับผม จากการศึกษาครับพบว่าการรับประทานอาหารเสริมครีเอตินนะครับ จะทำให้ปริมาณครีเอตินในกล้ามเนื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้ช่วยเพิ่มสมรรถภาพในการออกกำลังกาย และช่วยในการ adaptation ของร่างกายหลังจากการออกกำลังกายนะครับผม และยังมีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าตัวครีเอตินนั้นอาจจะมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูร่างกายหลังจากการออกกำลังกายเช่นกันครับ จากการศึกษาจากการสุ่มตัวอย่างผลิตภัณฑ์ครีเอตินในตลาดท้องตลาดประเทศไทยจำนวน สิบห้า ตัวอย่างนะครับ พบว่ามี หนึ่ง ตัวอย่างนะครับ ที่ไม่พบปริมาณครีเอทีนเลยนะครับ และมีเพียงแค่ หก ตัวอย่างจาก สิบห้า ตัวอย่างนะครับ ที่พบปริมาณครีเอทีนเพียงมากกว่าร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ระบุหน้าฉลากไว้นะครับผม ซึ่งสะท้อนถึงปัญหาด้านคุณภาพของครีเอทีนที่ขายอยู่ตามท้องตลาดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งในการศึกษาดังกล่าวนะครับ ใช้ตัว Ultra High Performance Liquid Chromatography ครับผมในการศึกษาตรวจคุณภาพ ซึ่งเป็นวิธีที่แม่นยำสูงแล้วก็ทันสมัยนะครับ และก็ยังเป็นที่นิยมในงาน คิว ซี นะครับผมที่ใช้ในการตรวจสอบคุณภาพของอุตสาหกรรมยา อาหาร ผลิตภัณฑ์สมุนไพร และผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครับ แต่ก็ยังแต่ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้เวลาวิเคราะห์ที่นานนะครับผม อย่างเช่นการที่ต้องเตรียมสารต้องเตรียมสารละลายเป็นรูปสารละลายที่มีความบริสุทธิ์สูงนะครับ เพื่อใช้ในการทดสอบวิเคราะห์คุณภาพ และยังมี run time ที่สูงนะครับทำให้ใช้เวลาสูงในการวิเคราะห์ครับผม ซึ่งในปัจจุบันนะครับ ก็ได้มีวิธีการพัฒนาวิธีการวิเคราะห์ขึ้นมามากมายนะครับผม ซึ่งหนึ่งในวิธีที่ผู้วิจัยสนใจก็คือวิธี เอ็น ไอ อาร์ หรือว่า Near Infrared Spectroscopy ครับผม ซึ่งเป็นวิธีที่รวดเร็วนะครับใช้ในการวิเคราะห์สาร ซึ่งสามารถวิเคราะห์สารได้ภายในเวลาไม่กี่วิเท่านั้นนะครับ และยังสามารถวิเคราะห์สารที่อยู่ในรูปของของแข็งได้ หรือว่าก็คือตัวผงครีเอตินที่เราศึกษาในครั้งนี้ครับทำให้ผู้วิจัยสนใจที่จะศึกษาพัฒนาวิธีวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครีเอติน โดยใช้วิธี Near Infrared Spectroscopy ครับผม วัตถุประสงค์ครับ เพื่อศึกเพื่อพัฒนาวิธีวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครีเอตินโดยใช้วิธี Near Infrared Spectroscopy สอง เพื่อศึกษาความแม่นยำและความถูกต้องของวิธีการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครีเอตินโดยใช้วิธี Near Infrared Spectroscopy และ สาม สาม เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ครีเอตินในท้องตลาดครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ หากอาจารย์ท่านใดหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้เลยครับ ขอบคุณครับ